สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นค่ะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขค่ะ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่ง อ่า ไปที่ฝักกันก่อนนะคะ ฝัก อ่า โชคเก้าชั้น ตัวนี้ก็จะแบบแอบติดสีแดงนะคะ เป็นแบบดำ ดำดำแดงแดงนะคะ แต่ความแดงอาจจะยังไม่จี๊ดนะคะ เนื่องจากว่า อ่า ด้วยที่เป็นแม่ใหญ่นะคะ แล้วก็จะกระจายสีให้กับลูกๆนะคะ ซึ่งก็จะเป็นฝักนะคะ วันนี้มีฝักให้จองนะคะ มีฝักให้จอง อ่า อยู่ที่หนึ่งฝักนะคะ ตัวนี้เข้าสีแดงได้นะคะ เข้าสีแดงได้ อ่า ตัวนี้นะคะ อ่า พร้อมเดินทางค่ะ ให้ใช้เมล็ดที่เด้งออกมาแล้วนะคะ ทำการเพาะนะคะ ถ้าเมล็ดยังไม่เด้งนะคะ ให้ใช้ถุงครอบไว้ก่อนนะคะ รอให้เขาเด้งแล้วค่อยนำไปเพาะนะคะ วาง วางไว้ อ่า ที่อุณหภูมิปกติได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเขาจะเด้งออกมาเอง อ่า ใช้เมล็ดที่เด้งแบบนี้นะคะ ไปเพาะ แล้วก็บีบเอาเมล็ดที่อยู่ด้านในนะคะ ไปทำการเพาะนะคะ วิธีการเพาะไม่ยากค่ะ ใช้เพียงแค่มะพร้าวสับผสมขุยมะพร้าวนะคะ หรือจะใช้อย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้นะคะ มะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้นะคะ ถ้าเป็นมะพร้าวสับใช้เป็นมะพร้าวสับเล็กนะคะ เล็กๆเลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ฝักนี้ให้ที่ หนึ่งพัน ส่งฟรีนะคะ หนึ่งพัน ส่งฟรี ฝักใหญ่มากนะคะ ใครสนใจก็แจ้งนุชได้ค่ะ สีออกไปแบบแดงๆนะคะ ติด ติดสีแดงนะคะ แต่อันนี้จะ drop ลงไปบ้างค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นสยามไดมอนด์นะคะ สยามไดมอนด์เพิ่งเป็นหน่อแรกนะคะ ที่อ่านุชนะคะ จะได้ทำการแบ่งนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นต้นพี่ของเขานะคะ ลายดีค่ะ เชื้อของสยามไดมอนด์ เชื้อสยามไดมอนด์เขาจะออกไปทางโทนสีส้มนะคะ แต่ตัวนี้เขาอ่าได้เชื้อของลูกไม้สีสวยชมพูม่วงนะคะ ผสมกับ อ่า สยามไดมอนด์นะคะ ดูกระดูกสีนะคะ กระดูกสีสวยมากเลย ด่างนะคะ ด่าง ก็ใบยังเล็กอยู่ หลอดใหม่นะคะ กำลังแทงมานะคะ นี่ลายของพี่เขา ลายของพี่เขา อ่า ส่วนนั้นก็จะเป็น อ่า ยอดของแม่นะคะ เป็นต้นแม่เลย เป็นยอดนะคะ ในส่วนของยอด อันนี้ก็จะเป็น เป็นหน่อนะคะ เป็นหน่อ อันนี้หน่อเล็กที่สุดเลย อ่า ตัวนี้ให้ราคาเบาๆค่ะ ให้ราคาพิเศษเลยนะคะ ซึ่งเป็นหน่อแรกเลยนะคะ ที่จะปล่อยนะคะ ในเชื้อของสยามไดมอนด์นะคะ สยามไดมอนด์ก็เป็นตัวรองท็อปนะคะ อ่า ก็คือลาย ลายของสยามไดมอนด์เขาจะสวยด้วยนะคะ แล้วก็ด้วยสีด้วยนะคะ หน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวจะเห็นสีนะคะ แล้วก็ลายของเขาชัดมากๆนะคะ เขาจะสวยช่วงหน้าหนาวนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ให้พิเศษเลย อ่า ตัวนี้ให้ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาท ค่ะต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นเชื้อของทับทิมนะคะ เป็นเชื้อของทับทิม เช่นเดียวกันค่ะ ลายของทับทิมเขาจะเป็นลายที่สวยมากๆนะคะ จะเป็นลายที่สวยมากๆ อันนี้ไม่ต่ำกว่าสามหน่อนะคะ ไม่ต่ำกว่าสามหน่อ ก็ให้ราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ ให้ราคาพิเศษเหมือนกันน้อง เป็นด่างสีชมพูนะคะ ต้นนี้ให้ที่สามร้อยเก้าสิบบาทเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ต่ำกว่าสามหน่อนะคะ อ่าและอีกหนึ่งกระถางนะคะ อีกหนึ่งกระถางก็เป็นเชื้อของทับทิมเช่นเดียวกันค่ะ เชื้อทับทิมลายเขาค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะคะ ก็จะเป็นด่างสีชมพู อันนี้ก็ไม่ต่ำกว่าที่สามหน่อนะคะ ไม่ต่ำกว่าที่สามหน่ออ่าสำหรับใบนี้นะคะ ใบนี้ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะคะ สามารถตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ หรือจะรอให้อ่าเขากำลังมียอดแทงขึ้นมานะคะกำลังจะมียอดใหม่แทงขึ้นมานะคะ เดี๋ยวรอให้ยอดใหม่มาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วลูกค้าค่อยตัดตัวนี้ทิ้งไปนะคะ อ่าตัวนี้ให้ราคาเดียวกันค่ะสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ดูลายนะคะ ลายเขาสวยมาก รอสีเข้าค่ะ สีเข้ามาที่ขอบใบแล้วนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ไม่ต่ำกว่าสามหน่อนะคะ อ่ะส่วนหน่อนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นไม้หน่อติดตอนะคะ ไม้หน่อติดตอ ข้อดีของตอนะคะ ก็คือเราสามารถไปเปิดตาหน่อให้เขาได้นะคะ เราจะได้จำนวนเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะอันนี้ก็ ฟอร์มสามใบนะคะ ก็เชื้อเดียวกันนะคะ ใบนี้อาจจะมีตำหนินะคะ ขอคนที่รับได้นะคะใบน้องจะมีตำหนินะคะ อันนี้ก็ อ่าเปิดด่างมาแล้วเป็นเชื้อของทับทิมเช่นเดียวกันค่ะอ่าตัวนี้ให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นยอดพี่เขานะคะ เขาจะเป็นฟอร์มแบบนี้เลย ใบเขาจะเป็นใบที่หนาๆหนาๆนะคะ ใบหนาๆแล้วเป็นทรงนะคะ เป็นทรงคอมแพคนะคะ จริงๆเขาจะมีใบออกมาตรงนี้อีกหนึ่งใบนะคะ พอดีใบเสียนุชก็เลยตัดทิ้งไปค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นลายของเขา ตัวนี้เป็นยอดเลยนะคะ ยอดแรกเลย ยอดแรกเลยนะคะ คือ อ่า เขาเปิดด่างเปิดสีมาแล้วนะคะ แต่ทีนี้นุชก็เลยมาทำการยกยอดค่ะ ก็โดยส่วนมาก <laughs> อยู่ในร่มค่ะ อยู่ในร่มนะคะ สีเขาก็เลยจะ อ่า ยังไม่ได้ค่ะ อยู่ในร่มเยอะมากๆเลยค่ะ นุชก็ อ่า ทำฟอร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็ อ่า ลุ้น ลุ้นความด่างค่ะ ในที่สุดความด่างเขาก็มาค่ะ แต่สีจะยังไม่มาหรอก สีจะต้อง ต้องรอหน่อย เพราะว่านุชจะเลี้ยงในร่มเยอะเกินไปค่ะ เดี๋ยวรอ รอหน้าหนาว อันนี้ก็เดี๋ยวจะทำการ อ่า ยกยอดต่อไปค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นทรงคอมแพคนะคะ ก้านสั้นมากด้วยนะคะ ก้านสั้นมากๆเลย นี่ใบเขา ใบเขา อ่า หนาแข็งแรงดีค่ะ อ่ะ ใครสนใจต้นไหนนะคะ สามารถแคปส่งให้นุชได้เลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ